นี่เราอยู่ที่สะพานปูชักนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวกันดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับไปเลยครับ นี่ครับตรงนี้เป็นเหมือนกับชุมชนนะครับ ที่เขาจะจอดเรือไว้หาปลากันนะครับ ครับเต็มเลยครับ วิวสวยมากนะครับเห็นภูเขาด้วยนะครับ มีร้านค้าขายอาหารทะเลเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอาหารทะเลนะครับ ตามข้างทางนะครับ มีปูด้วยครับ ฝั่งนู้นก็จะมีพวกของแห้งนะครับ แล้วส่วนมากจะเป็นอาหารทะเลหมดเลยนะครับ นี่ครับ อาหารทะเลมีปลาหมึกมีกุ้งมีหอยนางรม สดๆเลยครับมี แมงดาทะเลก็มีนะครับปลา ปลากระพง ก็จะ ร้านก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ของสดๆจากทะเลเลยนะครับ มีสาหร่ายด้วยนะครับ ปู อันนี้ขายยังไงครับ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นพันธุ์อะไรฮะ
มันเป็นหอยธรรมชาติเราเนี่ย
อ๋อธรรมชาติ เดี๋ยวลองซื้อกินดูนะครับ ขอน้ำจิ้มด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งกินตรงนู้นกันนะครับ ตามมาเลยครับ ระวังลื่นนะเฮ้ย ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ หอยนางรมสดๆจากทะเลมาทะเลเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวชิมยังไงวะ ลองชิมกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน เฮ้ยเขาต้องกินอย่างนี้ใช่ไหม ต้องกินอย่างนี้นะ อืม หวานมาก สด สดมากๆครับ อร่อย เดี๋ยวลองใส่ หอมเจียวกับน้ำพริกเผาดูนะฮะ ขอราดในนี้หน่อยครับ ไม่ต้องตักหรอก อืม อร่อยมากครับ กินกับกระถินด้วยนะครับ หวานเลยครับ ได้บรรยากาศมากครับ อร่อยจริงครับ มาทานกันได้นะครับ นี่ครับ หอยนางรมสดๆครับ ที่สะพานปูชักนะครับ ที่ชะอำนะครับ กล่องเนี่ยโอ้โหตั้ง ยี่สิบกว่าตัวนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอง พร้อมน้ำจิ้มโอ้โหครบเครื่องครบครันเลยครับ อร่อยมากครับ เดี๋ยวเราไปซื้อหอยแมงภู่กันนะครับ นี่หรอ นี่ครับ หอยแมงภู่โลละหกสิบเองนะครับ แล้วก็เขาทำเอ่อถ้าเราจะบอกให้เขาทำก็ยี่สิบบาทนะครับ ให้เขาต้มให้นะครับอุ่นให้ ครับ ก็ไปซื้อหอยแมงภู่มาเพิ่มนะครับ อันนี้แค่หกสิบบาทเองนะครับแล้วก็ ค่าทำเขาก็ยี่สิบบาทเอง เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับเป็นยังไงหอย นี่ครับ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ร้อนๆเลยนะครับเนี่ยลองจิ้มน้ำจิ้ม เอาน้ำจิ้มของหอยนางรมมาจิ้ม อืม อืม สดเหมือนกันครับ ไม่มีกลิ่นคาว โอ้สดจริงๆครับ อร่อยมาก นี่ครับ กินด้วยกันนะครับ จิ้มแซ่บๆ อืม อืม หวานอร่อย สด นี่ครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ร้อนนะ <laughs> ร้อนนะ จิ้มเลยครับเยอะๆ อืม สุดยอดครับ ขอตัวไปทานก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็กลับแล้วนะครับ มากินอิ่มแล้วนะครับ นะครับ ครับ อี พี นี้ก็จบแล้วนะครับ กินหอยนางรมกับหอยแมงภู่นะครับ อร่อยมากและราคาถูกด้วยนะครับ ที่ สะพานปูชักชะอำนะครับ ใครอยากมาทานก็ ขับรถมาได้เลยนะครับ อร่อยมากครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะครับ